เหมือซุงคาเล็กแถวค่ะปากปลายสี่สิบห้าในค่ะเนาะ หัวข้อได้ก็ได้มีไว้ว่าแม่กลมในค่ะเนาะพี่น้องค่ะหันอยู่จังใจเหอแม่กลมมอสะกดแม่กลมในปองว่าได้ก็เป็นตัวแพทย์ชื่อห้องว่าแม่กลมในเป็นมาเพียดใต้เฮานั่นเนาะค่ะเสียงที่ออกเสียงมาเพียดใต้เฮาค่ะนะ สังสือว่าหมอลิกไทยไว้ในแคนเตอร์ที่มองง่ายค่ะเนาะ เฮาค่ะโฮมตัวมาจอมกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเลยฮู้ว่าตั้งในเป็นสระมันตั้งในเป็นตัวแพทย์มันให้ไหนค่ะอ๋อ กออากะ กออากะ กออากะในเพราะว่ามันมีตัวแพทย์มาในจึงสระอามันในในได้ ขึ้นกว่าอยู่ดังเหนือในเย็นเป็นตัวในค่ะในพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะนะกออากะกะมอกำในเป็นว่าตัวในค่ะ เพราะว่าได้ก็ตาเตไลมาตัวในในเฮาหลุเลยฮู้ไว้ตัวในอ่อนตั้งให้ไหนค่ะอ๋อ กออากะกะมอกำนั่นก็โฮมตัวในอันนี้กำเดียวก็ไรกออะมอกำในก็ไรกำเดียวนี่ค่ะเนาะกออากากามอกามนะคะอันนี้เป็นลายลอกลายหัวมันลูกดีตัวสระอันละสีมาให้ไหนค่ะอ๋อหลายๆเขาเจียกไว้ปันนะ กออากากามอกามให้ไหนค่ะเพราะแค่โฮมตัวกำเดียวก็โฮมตัวอะไรกำเดียวค่ะกออามอกามไหนก็อะไรกออีกิกิมอกิม กออีมอกิมไหนก็อะไรค่ะเอ่อใครโฮมตัวมันเหมือนไหนก็อะไรใครโฮมตัวมันอันในอันในตัวเลียวละลายก็ก็อะไรนั่นขนาดเนาะเปิดเปิงลงได้ก็อันอันที่ในมาในในเอ่อมันลูกที่สลัดอันละสิมาในให้ฮู้กำเดียวให้ไหนอ๋อกออีกีกีมอกิม กออีมอกิมในก็อะไรคำเดียวค่ะ เนาะ กออึกึกึมอกึม กออืมอ sorry กออึมอกึมในก็อะไรคำเดียวค่ะกออึมอกึมนะคะเนาะ มาทางกออือกือกือมอกึมนะคะลูกที่สระอือมากึม มันเปิงสังกันล่ะทั้งสระอือสระอือเนี่ยสระอือเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นสระเสียงสั้นเสียงสั้นเนี่ยปองว่าเสียงป๊อด เดี๋ยวเลยออกเสียงป๊อดป๊อดก็กึมตั้งเดือนในกึมตั้งแต่เนี่ยกึมในจันเสียงเอ็ดนึงให้ไหนครับกออูกูกูมอกุมนั่นก็กออุมอกุมกุมสระเสียงสั้นและออกเสียงป๊อดป๊อดก็ กออูมอกออูกูเนี่ยตั้งค่ะเพราะมือมือมือไปมีตัวแพทย์ได้ก็กออูกู พอมีตัวแพทย์มา กูมอกุม นั่นก็โฮมตัวว่ากออูมอกุมนี่ค่ะเนาะ กอเอเกเกมอเกมนี่ค่ะเนาะนั่นก็กอเอมอเกมนะครับปองว่าได้ก็สระเอกอเอเกในในจึงเพราะว่ามันมีตัวแพทย์มาสระอามันนั่นตีเย็นเป็นอีสังละในจึงตีเย็นมาเป็นสระอันนี้นี่ อันนี้เป็นห้องว่าอันตั้งเหนือเนี่ยไม่เละๆอ่อนเนี่ยอันนี้นะ อันนี้เป็นห้องว่าไม้ไต่คู่ไม้ไต่คู่ไม้ไต่คู่ในลูกไหลมาเพราะถามว่าในจึงลูกที่สระเอเสมาเนี่ยค่ะเนาะสระเอในบ่มีตัวเพชรมาในจึง อันเป็นสระอานั่นก็เป็นห้องไม้วิชันชันนี้เนี่ยนะไม้เนี่ยนะอันใบขึ้นภาสองอันนี้ตีเย็นกับเป็นไม้ไต่คู่เนี่ยครับ ပေႃးဝႃႈမႆႉတႆႇၶူႈၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ တေလႆႈႁူႉလႆႈၵမ်းလဵဝ်ဝႃႈ လုၵ်ႉတီႈသရႃႇဢေႇသေမႃး ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၼၼ် ႁူႉၼေႃႈ တေႁူမ်ႈတူဝ်ႁႂ်ႈဝႃႈတူၺ်း ၵမ် ၵၢမ် ၵိမ် ၵိမ် ၵိုမ် ၵိုမ်း ၵုမ် ၵုမ် ၵဵမ် ၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၼၼ်ၼႆ ႁူမ်ႈတူဝ်မၼ်းၼႆႉ ၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ရေႃ ဢ မေႃ ရမ် ထေႃ ဢ မေႃ ထမ် ဢေႃ ဢ မေႃ ဢမ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ရမ် ထမ် ဢမ်ႇ။ ၸေႃ ဢ မေႃ ၸၢမ် သေႃ ဢ မေႃ သၢမ် ယေႃ ဢ မေႃ ယၢမ် ၸၢမ် သၢမ် ယၢမ်။ ၶျေႃ ဢိ မေႃ ၶျိမ် ရေႃ ဢိ မေႃ ရိမ် ၶေႃ ဢိ မေႃ ၶိမ် ၶျိမ် ရိမ် ၶိမ်။ ထေႃ ဢိ မေႃ ထိမ် ၶေႃ ဢိ မေႃ ၶိမ် ရေႃ ဢိ မေႃ ရိမ် ထိမ် ထိမ် ၶိမ် ရိမ် ၼႆၶႃႈ။ တေႃ ဢိ မေႃ တိုမ် ဢေႃ ဢိ မေႃ ဢိုမ် ၽေႃ ဢိ မေႃ ၽိုမ် တိုမ် ဢိုမ် ၽိုမ်။ လေႃ ဢိ မေႃ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ဢိ ၼေႃႈ။ လေႃ ဢိ မေႃ လိုမ်း ယေႃ ဢိ မေႃ ယိုမ် ဢေႃ ဢိ မေႃ ဢိုမ် လိုမ်း ယိုမ်း ဢိုမ်း ၼႆ ၸၼ်သဵင်ဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမႃး ၵေႃ ဢု sorry တေႃ ဢု မေႃ တုမ် ၶေႃ ဢု မေႃ ၶုမ် ၶျေႃ ဢု မေႃ ၶျုမ် တုမ် ၶုမ် ၶျုမ်။ ဢေႃ ဢု မေႃ ဢုမ် တေႃ ဢု မေႃ တုမ် ပေႃ ဢု မေႃ ပုမ် ဢုမ် တုမ် ပုမ်။ တေႃ ဢေ မေႃ တဵမ် ၶေႃ ဢေ မေႃ ၶဵမ် လေႃ ဢေ မေႃ လဵမ် တဵမ် ၶဵမ် လဵမ် ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢႃႇ လုၵ်ႉတီႈဝႃႈ แม่กลม นั่นก็มอสะกด มอสะกด ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈတႄႉၵေႃႈ မၽႅတ်ႈ သဵင်မၽႅတ်ႈၼႆႉ တေဢွၵ်ႇသဵင်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇသရႃႇမၼ်းမီးဝႆႉၼၼ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၽႅတ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ႁူႉဝႆႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၼၼ်ၼႆ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး လႄႈ ယႃႇပေလိုမ်းတိတ်းတၢမ်း Facebook YouTube ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢဝ်မႃးလူင်းႁိုင်ၼၢၼ်းလႄႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁဵၼ်းတေႃႇမႂ်ႇထႅင်ႈၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ယႃႇပေလိုမ်းပၼ်ၶွမ်းမႅၼ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁဵၼ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈမႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။